ใส่ เตะ เตะไปสิเตะ เอาชุลมุนเอาญาติบอลกันเอาเตะจังซี่เตะจังซี่พี่บอก แม่ตายคือบ่เล่นวะ เอาแล้วเอาหัวส้นกันแล้วแย่งลูกบอลกันแล้วเอาโอ้
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
หลอด น้ำมนต์อกโลกแฮะอาบน้ำแล้วไหม สวัสดีค่ะมาอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวแล้วก็พังปีใหม่น้องใบข้าว Channel นี่เราก็จะมาดูพี่ปีโชว์ ซ้อมไว้ซ้อมไว้ ไปบ้านทลาดออกงานบ้านทลาดต้องยิ่งใหญ่ อย่าเสียหน้าเสียตา หน่อยๆนี่มาหยังนี่หน่อยๆนั่นพุ่นพุ่นเอาดักขวงเขาไว้ หืม เด็กหน่อยหน้าด่างเด็กหน่อยหน้าด่าง เสียง
กองเชียร์มากองเชียร์ กองเชียร์
เดินพาเหรดเดินพาเหรด ถือไม้กระทา ให้ลาถือแน่ให้ลาถือแน่ ส่งต่อให้ลาแน่อย่าไปดึงดอกไม้เขา เห็นเขางามกลัวบ่ได้เลย นิ่งหลอด คนละสีเลยอาบน้ำแล้วคือมนต์อกโลกแต่ พุ่น เขียนคิ้วพร้อมเด้บ่ธรรมดาเด้ลิงหลอดนี่
ทำดิ เฮ็ดดีไปยัง ทำท่าดิ
มาส่งมาส่งไม้มาให้ลาส่งไม้มา <laughs> เอามาลองดูว่าตอนซ้อมกับตอนจริงจะเป็นยังไงนะคะ อย่าไปดึงดอกไม้พี่ เวลาใส่ให้บ่ใส่นะ เห็นเขางามกว่าเรายิดเขาตีฮะ ในก่อกวนนี่
หันหน้ามาพี่เดี๋ยวนะ มา เฮ้ ของเชียร์หันหน้ามา เฮ้ ทำดิ
เอาชิคกี้ เฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่นเฮ็ดหยังนั่น เพิ่นมือหน่อยเพิ่น เอากอดถึงพี่บ่
เฮ้ดี
โอ้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่แล้วนะสูงแล้ว สูงแล้วได้ครึ่งหนึ่งแล้ว
มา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  มา มามาพี่อย่ามาพี่อย่าพี่ อย่ามามา มาลงมา
พุ่นพุ่น
มา มาลงมาช่วย นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเลย นั่งลงเลย นั่งลงเจับถุง จับดูดิ เอาลงดิ ลุง ลงขาดิ จับไปเอาดีจับไปเอาดีสวย จับไปสวยดูดิ ดู จับไปเอาดี
โอ้ยเอาด่างมาถูเขาเฮ็ดหยัง
เอาด่าง ดูดิดูดิดิ เย็บถือนี่เป็นยังเย็บ ดูมา ดูเฮ้
เบิ่งเบิ่งเอาด่างไปนั่งพี่
เฮ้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 
โอ้ยเนาะ
เฮ้เฮ้เย็บดิดิ บช่วยช่วยบกบกบกบ
หน่วยก่อกวนได้ได้ได้
บกบกบกนี่
หน่วยก่อกวนนะ
บกดิ เย็บ บกดิช่วยเฮ้ เฮ้ บกดิ บก บกดิ
เอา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 ปีทรงใหม่ต่อเด้อ
บก บกบกบก บก
ได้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 ตูดหน่อยเบียดเขา
บกดิ บก
โอ้ยกองเคียงคือหน่วยก่อกวนนะ
โอ้ กวนกวนดิ
ว่างก่อนดอกเว้ย
มามา
เมื่อยโบกแล้วเว้ยปีบอกเออ เอ๊ะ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 เอาเล่นเบิ้งหน่อยๆอยากเล่นเอา
ถือ
ถือเอา
เย็บเย็บถุง เอาถือน้ำกันปีถือฟันน้องถือ
เอา ไปบัดนี้
เย็บ
ตะละแลกแตกแตกตะละแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงไปเลย
เฮ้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 
ไปเลย
เฮ้เฮ้เฮ้ถุง มาต้องเอาเข้าปากก็ไม่น่ากินเฮ้ เฮ้ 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 ย่าพี่ถือก็อยากถือมาปีมาพี่พี่
<laughs>
ปีมาเลยวะ มา
ต่อไปจะเป็นท่าอะไร
มา ติดแสงมัน
แตวแดวแดดแตวแดวแดดเด็กหน่อยเอ้ยเอ้ยเด็กหน่อยเอ้ยเอ
เอาลง เอาลงดิ้
ย
เอาลง เอาลงดิเอาลง หันหน้าพี่เดี๋ยวนะเอาลงดิ เอาลงดิ แอบสวย ลุง แอบไปดิ ลุง
หันท่าก่อน
ดูดิ
หันท่าก่อน
ดูดิ ดูดิ เดี๋ยวด้วย เออกวยขากวยขากวยขา เออเดี๋ยวด้วย เออโบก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 
เสียงดังฟังชัด ต่อไปหนูจะ เป็นท่าไหนลูกหนูต่อไปจะเป็นท่าไหน
ฮะ ฮะพี่มัน
ทำอะไรต่อ ทำอะไรต่อจ้า
อันนี้ตัวเข้ามันครับ มันเอา ค่อยๆเล่น
เด็กหน่อยบอกขอก่อนได้บ่เป่าก่อน
ฮะ เอา
ปีไปเพิ่มพลังแล้ว
เอาดิ เอาดิ เอาดิ
พุ่นย่างไปหาหญ้ามัดแล้ว
เอา เอาดิ เอา
เก็บมาเก็บมาเร็ว
เอา เอา เอา
<laughs> เห็นพี่ไป
เอาดิ
เห็นพี่ไปบ่เฮ็ดเลยวะเก็บมาปีเก็บมา
เอา เอ้ย
ปีเก็บมา หอบมา หอบมาหอบมา
เอ๊ะระบบเก็บ
หอบมาเร็วๆ ถือมาถือไม้น้องน้ำ
ไป
ถือมาถือมาถือมา เบนไปเบนเบนเบน ไปเบนไปพุ่นไปให้แม่กินน้ำเอ้ยน้องน้ำเนไปหยังโอ้ ออกมาได้ตั้ง3 มัด 4 มัด กินผู้เดียวแข็งๆเลย
เอา ตายกันไม่ตาย
ว้าน้อยๆตัวนี้ <laughs> แม่ก็เลยมาได้ไปเอาน้ำปีปีให้เลย เออนะอันน่าย่านเขาแย่งเอาเสร็จเสร็จเสร็จ เสร็จเลย
อยู่มาเนี่ย
ถือไปตั้งปุ่นกับพี่ปีมาตั้งปีกับแม่เอา การห้องข่มขู่เขาอีกย่านเขาแย่งหยา แซ่บบ่ ได้มุมไผ่มุมมันเลยโอ้ยืนคนละแบบคนละตา <laughs> ยืนนั้นข้างไผ่ข้างมันเลยวะ ต่างคนต่างหนีย่านกันแย่งกันนะเอาผู้ใดสิแย่งผู้ใดก่อนบัดนี้เอา
เอาเฮียงนะพี่มาเอาพี่พี่
นี่ เขาแย่งเอาแล้วบัดนี้ นะฮะ หลอดเอ้ยหลอด ปีปีได้แล้ว มาเอาพี่เออมาเอามาเอาเออ เออ หอบนี้ หอบจังได๋หอบไปบ่เบิด แล้วเขาก็มาแย่งเอาอีกเด้เนี่ยเอาเออ เอาห่วงอยู่ห่วงอยู่ ยังห่วงอยู่เอา
ตาย อันนี้ ตาย อันนี้
นู่นน่ะเหียบ่ได้หอบเอาหมดเอาเด้อพี่ปีลักตั้งนี่ล่ะบัดนี้เออนั่น เออ พี่ปีบอกให้พี่กินแน่พี่เพิ่มพลังพี่สิ ซ้อม เป่าดีๆ
เอาดิเอา
ใบข้าวเต้นแม่บัดนี้
เอาดิเติมพลังแล้ว เอาดิ
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เอา เอาดิดีดีดี เอาดิเออ เอาดิ เออดัง ดัง เออ เออ
น่า มีพี่ปีอ่ะเป่าเป็นเพลงอ่ะ
ดัง
แม่ตายกับหลอดเป่าอย่างเดียวบ่ฮู้แบบเป่าแล้วดูดเป่าแล้วดูดมันจะเปลี่ยนเสียง
เออ ดี
มือแท้สิได้จังซี่บ่ ฮะ
มา
มือซ้อมนี่ได้เบิด
เอ้
แต่มือเอาจริงบ่ได้จังซี่ซ้ำไปคนละแบบ
เก่งเก่งเก่ง
หาบัดนี้เตะบอลดีกว่าให้ใบเข่ากับแม่จับโกเด้อ
เดี๋ยวแม่เป่าจังหน่อยโอ้ยปวดขาพี่
อ่อนเขาเฮ็ดหยัง
มาไปพี่
อ่อนเขาเฮ็ดหยัง
เอา
มาดูแม่ต่ายเป่ากันเอา สองสาวว่ายังไง เออให้กำลังใจแม่แม่เออยืนเฮียงกันเลยว่า
นั่ง
เออก็ตาหักเด้
นั่ง
เรียงแถวเลยจ้า บนสูงเลยบนสูง
ดูนี่
บนสูงทั้งแม่ทั้งลูกเลยแล้วพี่ปีบนสูง
นอน
หลอดสูงอ่ะหลอดเขาไต่ตองเขาหลอดสูงหลอด
เอาเลย
เออบนสูงดีๆ
เอาบนสูงบน
เป่าดีๆแม่ตายเป่าดีๆ
เอาดิ สูง
<laughs> บ่มีผู้ใดเป่ามวนทอพี่ปีจัก
นั่ง
เชือกเลย เออหมดแห้งแล้ว
มา
โตบักย่างใหญ่จังใดจังเป่าแหม่
มาเก็บมาพี่
เสียงทอหยังนี่เว้ย เตะบอล
เอ้ยเก่งมาก
แม่ตายกับใบข้าวจับโกเด้อพี่ปีสิเตะบอลเด้อ เตะเตะบ่เตะแห้งเตะผ่านหลอดบ่โอ้ยเตะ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  เตะยังย่านบอลเจ็บเตะ
ยังถอยมา
แห้งซ้ำสั่งเตะทอหยังนี่
ดูน้ำมูกอะไรนี่มา
พี่ปีย่านลูกบอลใหญ่เหรอ
เดิน
เอาหลอดจับโก
เดิน
หลอดจับโก
เอาหนึ่งสองสามเตะเลย
แห้งๆ
เอ้ย
เอาแห้งๆไปหยังดึกมือโกปิวเว้นน่ะแหม่
เอาไหม
มือโกหน่อยๆนึง
มา
เอาแห้งๆให้มือโกปิวเว้นเลย จับดีๆนะหลอดบัดนี้เขาเอาแท้นะเที่ยที่สามแล้ว
เอาหนึ่งสองสามเตะเลย
เตะ เออพุ่น ไอ้หลอดเอามือโกจังได๋บ่แล่นน้ำบอนวะ ปล่อยให้บอลเข้าโกตัวนี้ เอาให้หลอดเตะเอาให้หลอดเตะเบิ่ง ให้หลอดเตะเบิ่งหลอดหูเตะบ่
เตะเตะ
เตะเบิ่งเตะพูดอะมือหน่อยมือหน่อยเคลียร์ใจอีกเด้ มือหน่อยเคลียร์ใจ เตะ เตะไปสิเตะ เอาชุลมุนเอาญาติบอลกันเอาเออเตะจังซี่เตะจังซี่พี่บอกเออ
เอาน้อง
เอา
เตะ
เอาไปสิเตะเอา
เตะ
เอาเตะเตะ
เตะ
เตะเตะละเตะ
เตะบ่ได้ย่ำเตะ
เขาบ่ได้ให้เหยียบ
เตะสามพัน
เขาให้เตะ
ของน้ำมูกนี่
เบยของพี่นโมเด้อของอ้ายบ่ดื้อเด้อแต่ของเขา3,000มายามเลยนะ
เตะ
บ่มีเงินซื้อให้เพิ่นนะ
เออเตะเตะเตะ
เตะเตะบ่ได้ให้จิก
เออเตะเตะนี่
โบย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 สิยืนสิยืนบุยบุย
เตะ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 เอาย่านกันอ่ะเตะเตะเตะ
เตะเลยปีเตะ
เตะไป
ปีเตะปี
เตะ
ปีเตะเลยปี
เตะ
เบิ่งเบิ่งพี่เพิ่นมานอนให้กำลังใจ
ไปเขาลบเตะเตะก้นหัว
เอาไว้เขาเลี้ยงลูกออกไป
เตะ
ว่าจังใดไม่เข้าว่าจังใดเตะบ่เตะเข้าบ่เข้าเข้าบ่เข้าเตะเตะไปเข้าเตะโอ้ยืนโชว์บนลูกบอลเสยเบ้ ยพุ่นอ่ะเออเออเอ้ยมาละเตะเตะ เตะเตะเตะเออนั่นเอาแย่งกันแล้วเอา
เอาดิ
เอา
เอาเออ
เอา อ่ะใบข้าวจับได้ลูกบอลแล้วว่ายังไง ยังไงยังไงเอาเคลียร์ไปไหนไปแล้วไปแล้ว เคลียร์ไปแล้วเอาจะไปเอาเข้าโกใครเข้าโกเจ้าของบ่เข้าโกเจ้าของบ่ <laughs> โอ้ย เขาให้เตะบอล
เอา
พี่กาแฟบอกบ่ได้สนใจผู้ใดละนอนเบิ่งอย่างเดียว
เอาเตะมา
โอ้ เป็นก้าวแห้งขนาดวะ
เอาดิเอา
เตะเลยปีเตะ ปีเตะแห้งมายัง เออแตกไม่หนี
เอาเตะมา เราเตะลูก
จับจับ
เอาเตะ เอ๊ะ อย่ากวนกันให้เตะบอล เตะดิ
ชลมุนกันแล้วเอาเอา
เราเตะไปเนาะ
คุณ
เราเตะไป
หลอดได้ลูกบอลแล้วว่ายังไงหลอดว่ายังไง
เตะ
ได้ลูกบอลแล้วว่ายังไงเอา
เตะเตะ
เอาเฮ้ยเฮ้ย
เตะ
เฮ้ย เอาขาหลัง
เตะ
ขาหลัง ขาหลังคือพี่มิ่งเบิ้งพี่ปีมาแล้วพี่ปีมาแล้วพี่ปีแย่งบอลนี่ พี่ปีแย่งไปแล้ว
เตะ
เอาให้เตะก็บ่ได้ให้เหยียบอันนั้นนะปีเตะเลยปีเตะแง่งปีเตะแง่งปีเตะแง่ง เตะแง่งปีปี
เตะยังหินนั่น
ปีเอ้ยยันน้องตกกูกล้าเตะ ยันน้องเจ็บพี่ก็ได้เนาะ
เอาละเตะเตะขาหลังเตะขาหลัง
โอ้ย ว่าจังไดเอา ปีเตะเข้าไป ไปไผสิได้ลูกบอลไผสิได้
เตะเตะ
ไผสิได้บอลเอา
เอาถอยไปน้ำบอลไปบอลไปเลย
เอา เออนั่น
คุณไม่ตายเลย
ไหนล่ะบอลอยู่ไสล่ะหายลูกบอลเออเนาะเอา โอ้กองเชียร์กับจังแมนหลายนี่กองเชียร์ก็ได้พุ่นลูกบอลอยู่ในขาแม่ตายแล้วเอามือหน่อยๆเคลียร์ออกมา <laughs> เอาได้เจียวได้ <laughs> อ่ะเอาพี่ปีดันน้องออกแล้วเอาว่ายังไงพี่ปีว่ายังไงใครจะได้ลูกบอลเอาใครจะได้ลูกบอลเอาบอลได้แล้วหลอดได้บอลแล้วว่ายังไงบอลหลุดออกมาแล้วเอาพี่ปีว่ายังไง พี่ปีจะแย่งน้องไหม จะแย่งน้องไหมเอาปล่อยลูกบอลเร็ว <laughs> เสียงรถดินมาเออด่าเสียงรถดินมา เอาแล้วเอา โอ้ย พูดอ่ะชุลมุนคักเลยค่ะแม่เอ๋ย ตาย เอ้ยตดปวดปวดปีปีก็ได้
เตะไงแม่
เนาะ ยันตะบอลเก็บแต่เนาะ
ไปตาเข้าประตู
แห้งซ้ำสร้างนี่เตะบอลทอหมด บุญเอาแม่ตายคือบ่เล่นวะ เอาแล้วเอาหัวส้นกันแล้วแย่งลูกบอลกันแล้วเอาโอ้
เอาหลอดเลี้ยง
เออเอาเออพุ่นเตะไปแล้วเตะไปแล้ว เออเออเออแม่ตายกองเชียร์เอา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 เออปวงแล้วทั้งแม่ทั้งลูกเอ้ย เอา
หมดเลย
เล่นห่วงโชว์ใบข้าว
หมุนเลย
แต่เล่นยำแรงนี่งามอยู่เปิดไฟดึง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 มือหน่อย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  มือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยเฮ้อมือหน่อยมือหน่อยมือหน่อยเออเออเออแม่แม่ก็อย่าลืมมาติดตามหนูได้นะคะ วันที่ 29 มีนาคมนี้นะคะ บุญผะเหวดที่บ้านทราชนะคะ พี่ปีจะไป บวงสรวงด้วยนะคะ ตอนเช้านะคะ แม่ก็รอไปเป็นกำลังใจได้นะคะ สำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้ต้องขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะคะ
บายบายสูง บัวสูงบาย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 
เอา bye bye ดีๆก่อน bye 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 bye
บาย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 ดิ
เอา bye bye ทำไม
บาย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 ดิ บายดิเออบาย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 
ขอเสียงน้ำขอเสียงน้ำ
บายบายบายเสียงเลย บาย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 เสียง
เสียงก่อน
เสียง จ้าเลยเสียงเลย
เสียงใจสวย
เสียง ไปดิ
เฮ้ยหน่อยๆตัวป่วน
เสียง
โอ้
จ้าเลยดู เสียงเลย
ใจสวย
เอาหลัง
เร็ว
เสียง
กลัวสิออกได้ยันดอกพิกุลออกจากปาก
บาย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 
ไปแล้วไปเลยไปใส่เตะบอลอีกเอา
จะออกไปทง
<laughs> อยากลองอีกเตะ บอลพี่นโม